สวัสดีครับผม ก็วันนี้จะมาบอกกล่าวเพื่อเป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องวงการพระเครื่อง ได้เห็นได้กระจ่างในหลวงปู่ทวดรุ่นหลังหนังสือเล็กปีศูนย์ห้าครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจำจำนะครับจำพิมพ์ทรงให้ดีครับบล็อกวอจุดครับผมจะเห็นเส้นน้ำตกทิ้วทิ้วลงมานะครับนี่ครับขอบข้างดูและจำให้แม่นนะครับพี่น้องวีดีโอนี้ทำเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับผมสระอาและปลายงองูต้องบี้นะครับผมเกิดจากการขยื่นของบล็อกครับผมของแม่พิมพ์ขอประทานโทษครับเกิดจากการขยื่นของแม่พิมพ์นะครับผมแต่จะมีเป็นบางองค์เท่านั้นครับผมตัวฐานจะสังเกตได้ว่าเป็นร่องเหมือนร่องน้ำนะครับผมอยู่ระหว่างกลางของฐานองค์พระเนี่ยจะเห็นเป็นร่องน้ำนะครับผมเป็นร่องรอบองค์ครับผมสองด้านเลยนะครับถ้าไม่มีเก๊นะครับผมถ้าไม่มีถือว่าเก๊เลยครับและในเม็ดลูกตาจะเห็นบุ๋มรอยบุ๋มเล็กๆในเม็ดลูกตานะครับจะมีรอยบุ๋มเล็กๆทั้งสองฝั่งเลยครับทั้งซ้ายและขวาเนี่ยครับรอยตะไบนะครับผมธรรมชาติต้องเป็นธรรมชาติผิวรมดำจะเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับผมโอเคครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ